สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ใครจะไปเชื่อว่า กลางกรุงเทพ เมืองที่ไม่เคยหลับไหล จะมีซอยเล็กๆ ซ่อนความลับบางอย่างไว้มากกว่า ยี่สิบ ปี ซอยนั้นอยู่แถวฝั่งธน เป็นซอยตันที่ไม่มีรถผ่าน ไม่ค่อยมีคนเดิน พอพระอาทิตย์ตกดินทีไร เงามืดจะกลืนกินทุกอย่าง เหลือไว้แค่แสงไฟถนนสลัวสลัวกับเสียงสุนัขหอนโหยหวน ในสุดซอย มีบ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่ง บ้านเก่าที่ปิดตายมานับสิบปี ป้ายหน้าบ้านซีดจางจนแทบมองไม่เห็น แต่ถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆ คุณจะยังอ่านได้ว่า บ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับสาม เสียงประตูไม้เอียอาร์ต เรื่องของบ้านร้างหลังนี้ ถูกพูดถึงในกลุ่มคนพื้นที่อย่างเงียบๆ หลายปีก่อน มีคนเห็นผู้หญิงผมยาวในชุดสีขาว ยืนริมหน้าต่างชั้นบน บางคืนได้ยินเสียงเด็กร้องไห้จากในบ้านที่ไม่มีใครอยู่ และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เสียงกระซิบเบาๆว่า อย่าเข้ามา เสียงฝนตกเบาๆ และเสียงฟ้าร้อง เรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้เกิดขึ้นกับเก่ง เพื่อนผมเอง เก่งเป็นสายยูทูบเบอร์ ชอบทำคอนเทนต์แนวล่าท้าผี เขาไม่เชื่อเรื่องผี ไม่กลัวสิ่งลี้ลับ และชอบท้าทายพลังงานลึกลับ เย็นวันศุกร์วันหนึ่ง ผมได้รับสายจากเก่ง มึง คืนนี้ว่างไหม กูจะไปลองบ้านร้างซอยตัน บ้าน แปดสิบแปดทับสามไง บ้านที่เขาว่ามีคนตายยกครัว กูอยากลองถ่ายให้ได้สักคลิป ผมลังเล แต่ก็ยอมไปด้วย เพราะไม่อยากให้เพื่อนทำอะไรบ้าๆคนเดียว เสียงเท้าก้าวบนใบไม้แห้ง เราสองคนไปถึงซอยนั้นตอนเกือบสามทุ่ม เงียบมาก มีแต่เสียงลมพัดและไฟถนนที่กระพริบกระพริบเหมือนจะดับ พอถึงหน้าบ้าน ผมรู้สึกเย็นวาบ เหมือนมีคนมองอยู่ เก่งก็แค่หัวเราะแล้วพูดว่า มึงกลัวเหรอ บ้านธรรมดานี่แหละ ไม่มีอะไรหรอกนะ เขาเปิดประตูเหล็กที่ขึ้นสนิมดังแกร้งแกร้งแล้วเดินเข้าไป เสียงประตูปิดดังปัง ภายในบ้านมีกลิ่นเหม็นอับอย่างแรง เหมือนมีอะไรตายอยู่ในนั้นมานาน ผนังบ้านเต็มไปด้วยคราบดำและรอยขูดขีด พื้นบ้านมีเศษของเล่นเด็กเก่าๆกระจัดกระจาย เก่งตั้งกล้องไว้แล้วเริ่มไลฟ์สด สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาบุกบ้านร้างสุดเฮี้ยนกลางกรุงเทพ มาลุ้นกันว่าจะเจออะไรบ้าง ยังไม่ถึงสิบนาที ไฟกล้องเริ่มกระพริบ จู่ๆกล้องก็ดับ เสียงกระซิบเบาๆใกล้หู อย่าอยู่ที่นี่ ผมหันไปมองเก่ง เขานิ่งไป แล้วพูดเสียงสั่น เมื่อกี้มึงได้ยินไหมเหมือนมีคนมากระซิบข้างหู ผมกำลังจะตอบ แต่แล้วเสียงเด็กหัวเราะก็ดังขึ้นจากชั้นบน เสียงหัวเราะของเด็กเบาๆ พวกเราขึ้นไปชั้นสองอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ห้องนอนเล็กเปิดแง้มไว้ ข้างในมีตุ๊กตาผ้าเปื้อนเลือดวางอยู่บนเตียงไม้ผุ เก่งเดินเข้าไปใกล้ แล้วจู่ๆประตูห้องก็ดังปัง ปิดเอง ผมรีบวิ่งไปดึงประตูออก แต่ติดเหมือนมีคนล็อกจากข้างใน ตอนนั้นเองผมได้ยินเสียงร้องของเก่ง มึง ช่วยกูด้วย กูขยับไม่ได้ มันอยู่บนหลัง มันไม่ให้กูออก เสียงกรีดร้องและเสียงกระจกแตก ผมพังประตูเข้าไปในที่สุด แต่ในห้องว่างเปล่า ไม่มีตุ๊กตา ไม่มีเก่ง ไม่มีอะไรเลย กล้องและอุปกรณ์ของเก่งกระจัดกระจายอยู่กับพื้น ราวกับไม่เคยมีใครอยู่ในห้องนั้นมาก่อน ผมวิ่งออกมานอกบ้านทันที หายใจไม่ทัน น้ำตาไหล ไม่รู้เพราะกลัวหรือเพราะ ผมเพิ่งเห็นเงาคนยืนมองจากหน้าต่างชั้นสอง เสียงเงียบสนิท ก่อนมีเสียงโทรศัพท์ดัง คืนนั้นผมแจ้งตำรวจและญาติของเก่ง แต่ไม่มีใครเจอร่องรอยของเขาเลย กล้องที่เก่งไลฟ์สดถูกพบว่าไฟล์หาย แต่มีภาพหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ในมือถือของเขา ภาพที่บันทึกเงาคนสี่คนยืนอยู่ในบ้าน แต่คืนนั้นมีแค่ผมกับเก่ง แล้วอีกสองเงานั้นคือใคร แล้วจนถึงวันนี้ เก่งก็ยังไม่กลับมา ส่วนบ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับสาม ก็ยังอยู่ในซอยตันนั้นอยู่ ถ้าคุณเดินผ่านช่วงกลางคืน ลองเงยหน้ามองหน้าต่างชั้นสองดูสิ ว่าใครกำลังมองคุณอยู่